เปลี่ยนล้อแม็กทำไมจึงต้องเปลี่ยนล้อแม็กนะครับผมคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้พี่ชมนะครับผมในส่วนล้อเดิมของตัวรถนะครับผมจะเป็นล้อ OEM ของโรงงานนะครับผมอย่างเดียวเลยนะครับผมที่ดีนะครับผมก็คือได้รับความแข็งแรงนะครับผมแต่ล้อเนี่ยจะมีน้ำหนักที่หนักมากๆนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับผมขนาดหน้ากว้างของตัวหน้าล้อเนี่ยมันแคบนะครับผมมันทำให้การขับขี่เนี่ยทรงตัวได้ไม่ดีนะครับผมสมรรถนะการขับขี่เนี่ยจะไม่ดีเท่าล้อแม็กที่มีขนาดหน้ากว้างมากๆนะครับผมอย่างยกตัวอย่างนะครับผมถ้าเป็นล้อขอบ 15 เนี่ยเดิม OEM โรงงานเนี่ยจะหนักอยู่ราว8-9 กิโลนะครับผมแต่ส่วนล้อของเราเนี่ยขอบ 15 นะครับผมเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่แค่ 5 กิโลกรัมต่อ 1 วงเท่านั้นเองครับผมล้อเบานะครับผมดียังไงนะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมยืดอายุการใช้งานของช่วงล่างนะครับผมล้อเนี่ยช่วงล่างเนี่ยไม่ต้องรับภาระนะครับผมของล้อหนักมากเท่าไหร่นะครับผมระยะเบรกเนี่ยสั้นลงนะครับผมและสุดท้ายเลยเนี่ยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนนะครับผมอยากรู้นะครับผมว่า ทำไมถึงต้องเปลี่ยนล้อแม็กแล้วดียังไงนะครับผมมาลองได้ที่งาน Big Motor Sale นะครับผมที่บูธ PP Super Wheel